การมีชีวิตที่ดีขึ้น มีความหมายอย่างมาก บางคนมองว่ามันเกี่ยวข้องกับความสุข เกี่ยวข้องกับการมีเงินมากๆ มีความสำเร็จ มีความพึงพอใจในชีวิต หรือแม้กระทั่งความเป็นอิสระ แต่บางคนมองว่าการมีชีวิตที่ดีขึ้น คือการที่ชีวิตได้เผชิญหน้ากับความท้าทายและความกดดัน เมื่อเราสามารถผ่านไปได้ เราจะรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น ส่งผลทำให้เกิดความมั่นใจและมีความสุข มีหลายวิธีที่จะช่วยให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น วิธีหนึ่งคือการอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม คุณจะได้อยู่ท่ามกลางผู้คนที่ต้องการยกระดับชีวิต มีเป้าหมายคล้ายๆกัน และคอยช่วยเหลือกัน การเลือกทำงานถูกที่ถูกเวลา และร่วมทำงานกับที่ที่มีแผนการทำงานชัดเจน จะช่วยให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นได้อย่างแน่นอน สุดท้ายนี้ขอเชิญทุกท่านมาร่วมกันยกระดับชีวิตที่ดีขึ้นร่วมกัน ขอให้ทุกท่านมีความสุขและสุขภาพดีตลอดไป